นี่ไปซื้อเสียกมาใหม่ ว่ามันหนักเสียกว่าซั่นก็เลยใส่สอง สองมิล นี่ใส่สองมิล ดึงบาดมือแจดแจดได้มันจูบแห้งบาดนี่คันใส่ต้นไม้ไปสองต้น มาเทสใส่ลมแห้งว่าจะฟังเสียงสนุกเบิ่งว่า ปรากฏว่าเสียงสนุสนุหักพับอีกคือเก่าสนุบ่ขาดแต่ว่ามันลมแห้งอะนะมัน ไอ้ค้อนมันหักพับปุ๊บปั๊บออกจากกัน ได้ประมาณ สองสามนาทีนี่ล่ะ แห้งอะนะ เอาลงก็เอาลงบ่ได้บาดดึงบ่ติงเลย เนี่ย ดึงก็ดึงบ่ติง บาดมือเลยพุ่น มันหน่อยโพดดึงแห้งโพดซึ่งเฮ็ดเข้ามันตั้งขึ้นอีกจักหน่อย ว่าปล่อยเหมือนขึ้นสอดแจ้งมื้อนั้นมันอยากไอ้เป็นอ่อนนอกแนกนอกแนกอยู่เพราะว่าลมมันบ่ค่อยแห้งอะนะบาดนี้ก็เลยมายับเข้าตั้งอีกนิดนึง สัดใส่ขึ้นแห้งจูบซะแล้วบาดนี้ ดึงลงก็ดึงลงบ่ได้แซวหน้าแซวหลัง มันโต้นข้างหนึ่งบาดนี้ไปข้างเดียวเลยมันดึงลงบ่ได้เพราะว่า มันมันลมแห้งอะนะ ปีกมันเบอข้างหนึ่ง เออ ข้างก็เก่าอาเก่าอีกแล้ว <laughs> เออ อ่ะ โอ้ยสักหัวกระเจ้าได้บานซะเนาะบาดนี่ <laughs> ลบเด้อพี่น้องเอ้ยลบเด้อ <laughs> โอ้ แล่นเขาไปยังไงในบ้านผู้บ้านลมไปทางหนึ่งแล่นไปทางหนึ่ง พูดอ่ะ เดี๋ยวเอาเอาบาวลงจังหวัดก่อน โอ้ยสาวลงมาหันนี่ลงใส่บุนี่ ลงใส่เนาะบาทนี่ น้ำเสียกมาพี่ ลงแกวัดถือเขียนกระเจ้าผู้บุนี่ เบิ่งลงใส่ โอ้ย ตกลง เกี่ยวเป็นหอดมองเก่าเจ้าเก่า นี่ล่ะจงไปจะปล่อยเบา ปล่อยย่ำใดมาเปลี่ยนใส่แต่สายไฟแรงสูง ลง ลงมาหนีพอดี สุด เดี๋ยวได้แกวัดพอดี โอ้ เก็บไปใส่ร่างกายเหี้ยนก็เจ้า โอ้ตัวนี้มันแตก ไม่ตัวนี้มันแตกออกเลยตัวนี้ แล้วพอมันพับลง อืมนี่มันมัน ไม้ค้อนมันแตกมันมันก็เลยพับลงมาแบบ ลมแห้งอะนะ ทำการแก้ไขเดี๋ยวเอาไปฟังสนุกไหม ปล่อยว่าสิฟังเสียงสนู ลองเฮ็ดสนูลองเบิ่งว่าซั่นปล่อยยามใดก็บ่เกิน สามนาที มันหักมันมันหักพับลงไปใส่จังซี่นะ มันก็เลยบ่ดังมาหันก็หักอีกนี่ ค้อนทางหลังนี่หักแตกออก ออกแบบใหม่บาดนี่เอาแบบนี้บาดนี่ นี่ สุบกลับลงนี่โลดนี่นี่ นี่ สุบกลับลง ยางหัดมองนี้ไว้บาดนี่นี่มันสิเป็นจังไดบาดนี่ เบิ่งบาดมันสิเป็นลักษณะแบบใดบาดนี่ นี่มันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะ ถ้าตัวถ้ายางตัวนี้บ่ขาด มันก็คงสิบ่พับมันนะนี่ เอาแบบเอาแบบนี้เลยบาดตัวนี้ก็ เสียกขัน หยอดกาวฮ้อนไว้ กันการ กันการผิดพลาดด้วย กระดาษทิชชู่หยอดกาวแบบ จีมหางบั้งไฟ แบบเดียวกันเลย เบิ่งลักษณะสิเป็นลักษณะแบบใดบาดสิปล่อยฟังสนูเบิ่ง เป็นสนูตัวนี้นะ โอ้ยปล่อยให้ขึ้นเทิงฟ้ามึงไปเป็น พาโลแท้ มันถือกันทะบอกกับน้ำกับในฮ่าเอ้ย ปล่อยให้ขึ้นเทิงฟ้าว่าแต่มันพอยากลงน้ำคือปลา ให้มันลอยอยู่คือนกนี่มันบ่เป็นบ่ มันเป็นจังไดมันก็มักลงน้ำเลย ฮะลมก็คือยังแห้งอยู่มันเป็นจังไดมันอยากถือผ้าอีโตบ่ สิสวม มึงบ่เห็นยังเข้าโค้งครับขึ้นมานี่ ปล่อยให้ขึ้นเทิงฟ้าว่าแต่แล่นลงน้ำพุ่นบาด <laughs> มันคือสำคัญแท้บ่าวนี่ฮะ เมียนมึงฮะจักนั้นสมคักเบิ่ง บ้านก็เฮ็ดหมดคืนหมดวันบ่เป็นหยังลมแห้งก็บ่เป็นหยัง อันนี้คือยังเสียกคือยังยาวอยู่แล่นลงไปยังในน้ำปลาเฟียงมืดบ่อยากไปเขาบ่ลอง <laughs> นาย <laughs> อุ้ยบ่เสียลม มันก็ไปผูกมาบางหันนี่กำลังสิเทศสนุโอ้ย เบิ่งคักๆพุ่นบ่ได้ต้มพี่ต้มน้องได้มันลงในน้ำพุ่นน่ะ นี่จังได๋บาดนี่ <laughs> จบข่าวซั่นแล้วคะแนวนี่ <laughs>